คิวเช้าครับผมนิสสันอัลเมร่านะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ อาการไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ ไฟออโต้กระพริบนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็เครื่องยนต์มีการสั่นนะครับ ก็มาดูเครื่องสแกนกันนะครับ ตอนนี้ก็สแกนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ว่าขึ้นอะไรนะครับ ว่าจะเป็นคอยล์จุดระเบิดสูบไหนเสียนะครับ เอามาดูกัน <coughs> นะครับ เสร็จเดี๋ยวพาไปดูนะครับ จุดสองนะครับผม เดี๋ยวไปดูค่า สดกันนะครับว่า มันจะ misfire สูบไหนนะครับ หลังจาก นะสูบสองนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเสียบ ปลั๊กเลยนะ เดี๋ยวไปลองสตาร์ทดูกันนะครับ ว่าอาการจะหายไหมนะครับ โอเค นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สรุปคันนี้คอยล์จุดระเบิดสูบสองเสียนะครับ เดี๋ยวทำการลบไฟต่อนะครับ ก็มาที่นี่รับครบจบที่นี่นะครับกับผมช่างบิ๊กครับคนผู้เก่าซ่อมรถคือเก่าพี่น้องนะครับ เดี๋ยวทำการลบไฟให้ก่อนนะครับ นะโอเคนะครับ ไฟเครื่องยนต์ไม่โชว์ ไฟออโต้ไม่กระพริบ รอบเครื่องไม่ตกไม่สั่นนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ก็สวัสดีครับ